ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสักการะขอพรพระครูนิเทศสาครธรรม ณ ที่วัดท่าเสา ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ประวัติความเป็นมา วัดท่าเสาถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เดิมเคยเป็นวัดร้างเก่าแก่ถูกทิ้งร้างมานานมาก อุโบสถหลังเก่าผุพังหมด จนในสมัยพระครูอาทรธรรมนิเทศ ทองอยู่ อตฺตทีโป อดีตเจ้าอาวาสได้มาบูรณะใหม่แรกรับมีเพียงกุฏิมุงจากเล็กๆ มีลิงอาศัยบริเวณวัด สาเหตุที่ตั้งชื่อว่าวัดท่าเสา เป็นเพราะเคยเป็นสถานที่นำเสามาขึ้นสำหรับนำไปปลูกสร้างบ้านเรือน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เขตวิสุงคามสีมากว้าง หก เมตร ยาว สิบห้า เมตร สถานที่น่าสนใจภายในวัด อุโบสถ อุโบสถหลังใหม่ของวัดท่าเสากำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่ยังมีอุโบสถหลังเก่าที่สามารถเข้าไปสักการะได้ ศาลาการประเรียน เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ กุฏิสงฆ์ เป็นที่พักอาศัยของพระสงฆ์ หอระฆัง เป็นสถานที่สำหรับตีระฆังเพื่อแจ้งเวลา เมรุ เป็นสถานที่สำหรับเผาศพ สวน ภายในวัดมีสวนที่ร่มรื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมสำคัญ งานประจำปีวัดท่าเสา งานประจำปีของวัดท่าเสาจัดขึ้นทุกปี โดยปกติแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม หรือเมษายน กิจกรรมภายในงานจะมีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ชมการแสดงและออกร้านค้าต่างๆ งานกฐิน งานกฐินของวัดท่าเสาจัดขึ้นทุกปี โดยปกติแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม หรือพฤศจิกายน กิจกรรมภายในงานจะมีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์แห่กฐิน และร่วมบุญกฐิน งานทำบุญวันวิสาขบูชา งานทำบุญวันวิสาขบูชาของวัดท่าเสาจัดขึ้นทุกปี โดยปกติแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม กิจกรรมภายในงานจะมีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์เวียนเทียนและปล่อยนกปล่อยปลา งานทำบุญวันมงคลจักรพรรดิ งานทำบุญวันมงคลจักรพรรดิของวัดท่าเสาจัดขึ้นทุกปี โดยปกติแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม กิจกรรมภายในงานจะมีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์เวียนเทียนและปล่อยโคมลอย งานทำบุญวันอาสาฬหบูชา งานทำบุญวันอาสาฬหบูชาของวัดท่าเสาจัดขึ้นทุกปี โดยปกติแล้ว จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม กิจกรรมภายในงานจะมีทั้งการทำบุญตักบาตรฟังเทศน์เวียนเทียน และนั่งสมาธิ การเดินทาง โดยรถยนต์ส่วนตัวใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที จากกรุงเทพไปยังวัดท่าเสาระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร โดยรถไฟ นั่งรถไฟสายแม่กลองลงสถานีบ้านแหลมต่อรถสองแถวสีฟ้าสายบ้านแหลมท่าเสา โดยรถตู้ นั่งรถตู้จากหมอชิด หรือจตุจักรไปลงที่ตลาดมหาชัยต่อรถสองแถวสีฟ้าสายบ้านแหลมท่าเสา โดยเรือ นั่งเรือจากท่าเรือเทียนจินไปลงที่ท่าเรือบ้านแหลมต่อรถสองแถวสีฟ้าสายบ้านแหลมท่าเสา คำอธิษฐานจิต ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยพระพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติตอนต้นที่เป็นคุณงามความดีทั้งหมด จนถึงปัจจุบันชาตินี้และที่ขณะกำลังทำอยู่นี้ ขอเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้หากมิถึงแต่ประการใด ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีไม่สามารถทำได้จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงพระนิพพาน และขอให้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ขอให้นึกถึงความดีได้ขอให้ได้อยู่เบื้องบน อย่าลงสู่เบื้องล่างขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกภูมิเป็นต้น จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด ข้าแต่เทพเทวดาผู้เป็นสักขีพยานในการรักษาทรัพย์ ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบัน บุญกุศลใดก็ตามทรัพย์ใดก็ตามที่ข้าพเจ้าพึงสั่งสมมา ให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ในดินแดนสุวรรณภูมิ ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พบบวรพระพุทธศาสนา ได้พบพระศรีคเนศ ได้พบพญานาคราช หรือเทวดาองค์ใดที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้เวลาที่มีอยู่ในภพชาตินี้ ในการทำนุบำรุงรักษาบ้านเมือง และศาสนา ขอการดูแลบำรุงอุดหนุนตัวเอง ครอบครัววงตระกูลให้มีอิสรภาพ ให้สำเร็จสะดวกสบายทรัพย์ใดมีอยู่จริง ทั้งที่ดินทั้งใต้น้ำทั้งอากาศขอให้หลั่งไหลเข้ามาที่ในชีวิตของข้าพเจ้า สาธุ